สปก.ไม่เพียงแต่จะมีหน้าที่ในการจัดที่ดิน แต่อยู่เคียงข้างกับพี่น้องเกษตรกร ช่วยยกระดับสินค้าเกษตรกรให้มีคุณภาพและมาตรฐาน สร้างรายได้ให้มีความมั่นคงแข็งแรง สร้างตลาดทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ให้พี่น้องมีรายได้ที่มั่นคง มีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่ได้อยู่ดีและมีความสุขในเขตปฏิรูปที่ดินครับ เพราะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สปก.จะทำให้เกษตรกรอยู่ได้อยู่ดีมีความสุข
กลับมาช่วงที่ สอง กับรายการ Farm Planet กันครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตรกันครับ ต้องบอกว่าตอนนี้พี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านนะครับ ต้องมีการปรับตัวให้ทันต่อโลก ทันต่อเหตุการณ์ ทันต่อเทคโนโลยี วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้เลยครับ
นายชาตรีบุญนาครองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ร่วมงานแถลงข่าว ดี แท็ก และยาร่าประเทศไทย เปิดตัวเกษตรโก แอปพลิเคชันบนมือถือที่เชื่อมต่อเกษตรกร เข้ากับข้อมูลเชิงลึกที่เชื่อถือได้ และเรียลไทม์ที่ตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตร แอปพลิเคชันได้รับการออกแบบมาเพื่อช่วยให้เกษตรกรไทย ใช้ประโยชน์จากความรู้ด้านการเกษตรของยาร่าประเทศไทย และเทคโนโลยีการสื่อสารจาก ดี แท็ก ปัจจุบันเกษตรโกเปิดโอกาสให้เกษตรกรถามคำถามกับผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตร และแบ่งปันความรู้กับเกษตรกรรายอื่นในชุมชน ที่มีประสบการณ์คล้ายกัน นอกจากนี้ยังช่วยให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงข้อมูลสำคัญ เช่น ราคาพืชผลประจำวัน ข่าวเกษตร เคล็ดลับเกี่ยวกับพืชหลัก แปด ชนิดในประเทศไทย ได้แก่ ข้าว ข้าวโพดไร่ ผัก ทุเรียน มังคุด ลำไย ส้ม และมะม่วง รวมทั้งพืชอื่นๆ อีกกว่า ห้าสิบสอง ชนิด เนื้อหามีความเหมาะสมกับความต้องการเฉพาะของเกษตรกรในภูมิภาคต่างๆ ของประเทศไทย และจะมีเนื้อหาเฉพาะเพื่อสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรที่มีความสนใจเฉพาะทาง เช่น การให้คำแนะนำเรื่องมาตรฐาน และใบรับรองทางการเกษตร การขนส่ง และการตลาดเนื้อหาในแอปพลิเคชันนี้ได้รับการสนับสนุนโดยผู้เชี่ยวชาญจากกรมส่งเสริมการเกษตร ภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิด และยาร่าประเทศไทย
ดี แท็ก นั้นได้เริ่มดำเนินการนั้นก็มีหลายพืชที่ดำเนินการแล้วก็จะพัฒนาเพิ่มเติมไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยถ้าเกษตรกรเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีอะไรเสียหายสมัครก็ฟรีนะโหลดดาวน์โหลดฟรีอยู่แล้วนะครับตรงนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีก็สามารถที่จะดำเนินการแล้วก็เขาเองนั้นอยากรู้เรื่องอะไร เขาก็สามารถสอบถาม ศึกษาเรียนรู้ในในแพลตฟอร์มนี้แล้วก็ซักถามเพิ่มเติมได้เพราะว่าในในลักษณะที่เป็น เป็นลักษณะของการมีมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านเข้ามาช่วยในการตอบคำถามให้กับพี่น้องเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจ ต้องการรู้เรื่องของการปลูกการดูแลรักษา ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวหรือว่าในเรื่องของการตลาดเราสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้หมดเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่ง ที่ทางด้านของ ดี แท็ก แล้วก็ยาร่าได้ร่วมมือกันแล้วก็ได้มา ร่วมมือกับทางกรมส่งเสริมการเกษตรในการที่จะ ชักชวนพี่น้องเกษตรกรเข้ามาร่วมในการดำเนินการครั้งนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับก็เห็นว่า เกษตรกรของเราทั่วทั้งประเทศก็คงจะได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกันครั้งนี้ครับ
ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน ดรสรรเสริญสมลาภาผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงานไทยทำ สองพันยี่สิบ หรือไทยทำ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทรวงพาณิชย์ โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ จับมือกลุ่มอุตสาหกรรม เครื่องจักรกลการเกษตร สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดงานไทยทำ สองพันยี่สิบ เพื่อร่วมงานพัฒนา และส่งเสริมสินค้าเครื่องจักรกลการเกษตรไทยสู่ตลาดโลก ขยายฐานการส่งออก แสวงหาตลาดที่มีศักยภาพต่อยอด และสร้างเครือข่ายทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการสินค้าเครื่องจักรกลการเกษตร ดรสรรเสริญสมาลาภาผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า งานไทยทำเป็นงานที่เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการไทยได้แสดงถึงศักยภาพในการผลิตเครื่องจักรกลของประเทศไทย ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการผลักดันการเกษตรของไทยให้ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและเครื่องจักรที่ทันสมัย มีการเพิ่มผลผลิตและพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรกรรมของไทยและต่อยอดสร้างเป็นสินค้าส่งออกที่นำเงินตรามาสู่ประเทศ งานนี้ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางจากคนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการเกษตร ตั้งแต่ผู้ผลิตเครื่องจักรและเทคโนโลยี เกษตรกรไปจนถึงนักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไปมาอย่างต่อเนื่อง โดยครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ทางด้านนายสมเด็จสุสมบูรณ์ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า ในปีนี้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเจรจาการค้า โดยผ่านช่องทางออนไลน์ Online Business Matching เพื่อรองรับผู้ซื้อ ผู้นำเข้าจากต่างประเทศที่ไม่สามารถมาร่วมงานได้ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีจำนวนคู่เจรจาการค้าล่วงหน้าตลอดการจัดงานจำนวน สามร้อยสามสิบสาม คู่ ซึ่งจะเกิดมูลค่าทางการค้าไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ครับ งานไทยทำก็ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะ แล้วก็เป็นครั้งที่ ห้า ที่มาร่วมกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับ วัตถุประสงค์หลักก็คือมหกรรมการแสดงสินค้าการเกษตร แล้วก็ เพื่อที่จะแสดงสินค้าให้ทั่วโลกเห็น แล้วก็ปีนี้ก็เป็นพิเศษ เนื่องจากว่าปกติเราก็จะมีผู้นำเข้า มาสั่งสินค้าของเราเนี่ยในประเทศ แต่ว่าปีนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ย ก็ได้ปรับรูปแบบเป็นทางด้านการ online matching นะครับ ที่ทราบก็คือว่ามีผู้ผลิตสินค้าเนี่ยทั้งหมด สามสิบสี่ รายด้วยกันที่เข้าร่วม แล้วก็ผู้นำเข้าจากต่างประเทศหรือผู้ซื้อเนี่ย มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด รายด้วยกันมาจาก สิบ ประเทศหลัก นะครับ เป้าที่เราตั้งไว้เนี่ยก็คือ สองร้อยห้าสิบ ล้าน แต่ว่า จริงๆผลไม่มีไม่ได้มีเฉพาะแค่นั้นนะครับ เพราะว่า ยอดซื้อในงานเนี่ย สองร้อยห้าสิบ ล้านเนี่ยยังจะมียอดที่สั่งต่อเนื่องหลังจากปิดงานแล้วอีก นะครับ อย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ย ยอดซื้อก็ตัวเลขกลมๆก็คือ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็จะมียอดสั่งหลังจากปิดงานไปแล้วอีกประมาณ สองร้อย ล้าน ก็ตัวเลขกลมๆก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ ณ เวลานี้ของงาน ที่จัดในปีนี้เนี่ยทราบว่า สั่งสั่งซื้อกันไปแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทด้วยกัน นะครับ ก็ขอเรียนว่าสินค้าเกษตรเป็นสินค้าที่เครื่องจักร ที่ใช้ผลิตสินค้าเกษตรเนี่ยเป็นสินค้าที่ เป็นยอดนิยมของประเทศไทย นะครับ ใน เก้า เดือนแรกของปีนี้เนี่ยเราส่งออก เครื่องจักรทางการเกษตรได้ถึง สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท เป็นตัวเลขที่ที่เยอะแล้วก็มีนัยสำคัญนะครับ เพราะว่าเครื่องจักรทางการเกษตรของเราเนี่ย เป็นสินค้าที่ราคาเหมาะสม
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ในช่วงหน้าเรามีสาระความรู้โครงการดีๆ เทคนิคดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตร ติดตามได้ในช่วงถัดไปครับ